อืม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 
มันร้อนนะ
อืมอืม ไม่เอามือจับ ไหนปลาไหนปลา ดูเฉยๆ
อะไรอะลูกอะไร
ไหนบอกยายบอกยาย
อะไร ถามว่าอะไรกบแล้วน่ะ หากบเหรอ อุ้ย กบแล้วน่ะ
อืม
อ่ะ
อืม
ไม่เอา
เอามือขึ้นมา เอามือขึ้นมา ไม่ให้ดูแล้วนะ ไม่ให้ดูนะไม่ให้ดูปลาแล้วนะ ไม่จับ ไม่จับค่ะไม่จับไม่จับ
เล่นแล้วนะ
ไปไปไป